สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ siries diary นะคะ วันนี้นะคะสิก็จะมาแชร์เรื่องราวการหางานต่างประเทศนะคะ หลายๆ คนที่สนใจอยากจะมาทำงานต่างประเทศ แล้วก็เคยสอบถามซีมาหลากหลายว่าหนูอยากไปทำงานที่ดูไบบ้างจังเลยแล้วหนูทำยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การหางานนะต่างประเทศสำหรับใครก็ตามที่ฝันอยากจะมาทำงานต่างประเทศในตำแหน่งต่างๆ มากมายเนี่ยที่อยู่ในที่นี่เนี่ยสามารถทำได้แล้วก็เป็นไปได้ไหมนะขอกล่าวแบบโดยรวมก่อนนะคะว่าอย่างที่ดูไบเนี่ย คนส่วนใหญ่ของเขาที่เป็นพลเมืองของเขาไม่ค่อยทำงานกันนะคะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะผู้หญิงก็จะอยู่บ้าน แล้วก็ผู้ชายก็จะเป็นนักธุรกิจซะส่วนใหญ่ทีนี้การใช้แรงงานคนใช้แรงงานทั้งหมดเนี่ยจะเป็นคนต่างชาติทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจาก หลักๆที่เห็นเป็นคนเอเชียหลักๆคือคนฟิลิปปินส์เพราะว่าฟิลิปปินส์ค่อนข้างจะพูดภาษาอังกฤษเก่งนะนอกจากนั้นก็จะมีอินโดนีเซียนะคะแล้วก็มีปากีสถานอินเดียอะไรต่างๆนะคะที่เป็น องค์รวมของเชื้อชาติต่างๆที่มารวมกองรวมกันอยู่ที่นี่เป็น labor ก็คือเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะทีนี้ ถามว่าเนี่ยหนูอยากมาทำงานที่เนี่ยแล้วก็แต่ว่าอยากไปวีซ่าท่องเที่ยวที่นี่กฎหมายค่อนข้างเคร่งครัดและชัดเจนถ้าคุณมาวีซ่าท่องเที่ยวคุณไม่สามารถทำงานได้นะคะถ้าเกิดคุณโดนจับก็คือติดคุก 100% นะคะแล้วก็ส่งกลับประเทศบล็อกไม่ให้เข้าประเทศนะคะทีนี้ทำยังไงดีอยากมาแล้วก็มาหางานสิเนี่ยมาทำงานที่นี่ตำแหน่งก็คือเป็นพนักงานโรงแรมนะคะก็อย่างที่รู้กันว่าเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วก็ในทุกๆที่เขามีโรงแรมนะการที่หางานในโรงแรมจึงเป็นเรื่องง่ายนะงานในโรงแรมมีอะไรบ้างมีตั้งแต่เชฟ พนักงานเสิร์ฟมีสปา มี pool มี attendant มีทุกอย่างไป housekeeping ก็มีนะวีซ่าของซีเรียเป็น resident visa นะคะเป็นวีซ่าทำงานถูกกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะแล้วก็มี ID card ซึ่งเป็น ID ของบัตรประจำตัวประชาชนของพลเมืองประเทศนี้นะคะซึ่งการที่เรามาทำงานถูกกฎหมายเนี่ยมันทำให้เราสามารถทำธุรกรรมต่างๆกับที่นี่ได้หมดไม่ว่าจะเป็นการเปิดบัญชีธนาคารการ มีประกันสุขภาพจะเป็นการโอนเงินกลับบ้านเราก็ต้องใช้ ID นะคะใครที่มาทำงานเป็นแบบในเวของวีซ่าท่องเที่ยวแล้วอยากจะโอนเงินกลับบ้านนี่ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าเขาจะมีคำถามเลยว่าคุณเอาเงินมาจากไหนมาโอนเพราะว่าคุณมาวีซ่าท่องเที่ยวเนอะไหมคะเพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้คุณทำงานด้วยวีซ่าท่องเที่ยวอยู่แล้วทีนี้ มาเข้าประเด็นกันว่าถ้าหลายคนอยากมาทำงานที่ดูไบนะคะแล้วก็อยากมาแบบถูกต้องอยากมาทำงานแบบถูกต้องอยู่อย่างถูกต้องทำยังไงดีนะคะเดี๋ยวจะบอกก่อนว่ามันมีทั้งหมด4ช่องทางนะคะช่องทางที่1ก็คืออาศัยกรมแรงงานค่ะอย่างที่หลายๆคนรู้ ว่ากรมแรงงานเนี่ยเขาจัดส่งคนไทยออกนอกประเทศเนาะไม่ว่าจะเป็นคนงานแรงงานก่อสร้างก็ดีโรงงานทำแรงงานทำสวนทำงานสปาอะไรเงี้ยกรมแรงงานมีโควต้าในการจัดส่งคนไทยนะคะออกทำงานต่างประเทศซึ่งเราต้องไปติดต่อทางกรมแรงงานแล้วก็ลงทะเบียนกับทางกรมแรงงานเองนะคะสิริขอไม่ลงรายละเอียดกับอันนี้เพราะว่าตัวสิริเองเนี่ยไม่เคยลงทะเบียนกับกรมแรงงานเลยนอกจากไปขึ้นทะเบียนกับกรมแรงงานเท่านั้นหลังตอนที่เราได้งานแล้วแต่ว่าเท่าที่รู้จากหลายๆคนนะก็ ได้งานจากกรมแรงงานถามว่างานที่ได้จากกรมแรงงานสวัสดิการอะไรดีไหมอย่างหนึ่งเลยที่สิมั่นใจคือความน่าเชื่อถือนะคะคือ สถานที่ที่เราจะไปทำงานเนี่ยมันน่าเชื่อถือแล้วก็ไม่โดนหลอกแน่นอนนะคะแล้วก็สภาพความเป็นอยู่ก็น่าจะอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ อย่างที่2ก็คือเอเจนซี่นะคะเอเจนซี่เนี่ยเพื่อนๆต้องเลือกให้ดีๆนะคะว่าเอเจนซี่ที่เราใช้บริการเนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่าอย่างที่สิได้ยินได้ฟังของที่ดูไบเป็นเขาเรียกว่าแม่แท็กหรือว่า เป็นใน way ของคนในหน้าหางานแล้วกินเงินเราเยอะๆอย่างเงี้ยอันเนี้ยสิไม่การันตีนะว่าดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นเอเจนซี่ที่เป็นในระดับบริษัท recruitment อะไรเงี้ยที่เป็นเอเจนซี่จัดหางานให้อะอย่างของถ้าเป็นใน way ของสปาที่สิจะรู้ก็จะเป็น spa recruiter แล้วก็ spa staff พวกนี้เขาจะ recruit พนักงานสปาแต่ว่าเขาไม่ได้เก็บเงินเราเขาเก็บเงินนายจ้างนะคะอันนี้ก็เชื่อถือได้นะคะหรือว่าถ้าจะเป็นใน way ของ au pair หรือว่าเป็นพี่เลี้ยงเด็กต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบมี recruit ก็คือเขาหางานให้เรานะหาครอบครัวให้เราแต่เราต้องจ่ายตังค์ให้เขาก็แล้วแต่ดีลกันไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นใน way ของสปาที่มานวดเนี่ยสิขอแนะนำว่าอย่าใช้แม่แท็กที่เป็นคนนะคะคนที่เป็นแบบคนหางานนะเพราะว่าอันนั้นนะเชื่อถือได้ค่อนข้างที่จะยากมีประมาณแค่ 10% เท่านั้นที่ดีแล้วก็เชื่อใจได้นะคะ way ที่3ของสีก็คือสมัครเองค่ะคือสมัครตั้งแต่ตอนที่อยู่เมืองไทยนะตอนตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราอยากมาทำงานที่เมืองนอกโดยที่เราไม่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยเราทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยซีก็เลยไปนั่งค้นหาช่องทางนั่งศึกษาช่องทางว่ามันมีช่องทางไหนบ้างไปเจอเว็บเว็บหนึ่งชื่อเว็บ Catero Global นะคะเป็นช่องทางการสมัครงานเหมือนคล้ายๆ JobDB บ้านเราที่ใครที่พอถนัดคอมพิวเตอร์หน่อยมีระดับการความรู้การศึกษาหน่อยอ่านภาษาอังกฤษออกได้เนี่ยก็สามารถเข้าไปเช็คในเว็บนี้มันก็จะคล้ายๆกับ JobDB งานในตำแหน่งในเว็บไซต์นี้เป็นงานในโรงแรมทั้งหมดทั่วโลกนะคะทั่วโลกย้ำว่าทั่วโลกนะคะที่หลักๆที่สิเห็นใน Catero Global ก็จะเป็น Middle East ทั้งหมดจากนั้นก็จะมี Maldives นะคะ Bermuda ต่างๆเนี่ยอยู่ในเว็บไซต์ Catero Global ทั้งหมดนะคะแล้วก็มีทั้งเรือนะทำงานบนเรือด้วยเราต้องหาจังหวะดีๆทีนี้ตำแหน่งใน Catero Global มันมีเฉพาะสปาหรือเปล่าเปล่านะคะตำแหน่งใน Catero Global มีทุกตำแหน่งที่โรงแรมต้องการนะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารในครัวในออฟฟิศ LinkedIn เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหางานที่ใช้หางานข้ามประเทศนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมี indeed.com นะที่เราหางานได้แน่ๆนะคะในต่างประเทศทีนี้ way ของสิเนี่ยคือการมาครั้งแรกของสิคือสมัครจากเมืองไทยนะในระดับ international เนี่ยเวลาที่เขา recruit คนจากต่างประเทศเขาจะใช้ Skype นะคะสมัยก่อน Skype มีเนาะเขาก็จะใช้ Skype แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะใช้โปรแกรม Zoom นะคะก็คือการสัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ ถ้าเราผ่านการสัมภาษณ์เขาก็จะส่งพวกวีซ่าพวกสัญญาพวกต่างๆเนี่ยให้เราพร้อมกับตั๋วเครื่องบินทุกอย่างให้เราเดินทางมานะคะก็แล้วแต่ว่าสถานที่แต่ละที่บริษัทแต่บริษัทมีสวัสดิการอย่างไรอย่างของซีเนี่ยจีมาทำงานโรงแรมเนาะโรงแรมเขา cover ให้หมดเขาก็จะทำวีซ่าส่งตั๋วเครื่องบินมาให้แล้วก็สัญญามาให้แล้วก็แค่ทำเรื่องที่เมืองไทยมาถึงที่ทำงาน step ถัดไปแล้วก็คือเราต้องไปทำ medical check up นะคะเพื่อขอ resident visa แล้วเราก็เข้าทำงานได้เลยนะคะ way ที่4นะคะก็คือบินมาเลยค่ะบินมาก่อนแล้วก็ความโชคดีของเราคือเรามีเพื่อนที่อยู่ที่ดูไบนะแล้วก็มาอาศัยอยู่กับเพื่อนนะระหว่างที่เราอยู่กับเพื่อนเนี่ย เราก็เช็คเว็บไซต์เหมือนกันเว็บไซต์ก็ตามที่ซีบอกเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่ทำงานบางที่อย่างของซีโฟกัสที่โรงแรมใช่ไหมคะที่โรงแรมเนี่ยบางที่เขาจะ recruit คนจาก local เท่านั้นจากพื้นที่นั้นๆเท่านั้นบางที่เขาจะ recruit คนจากข้ามประเทศนะมันก็จะเป็นจังหวะไปทีนี้เราต้องการโอกาสที่มากกว่าเราก็ต้องบินมาแล้วก็บินมาเป็นวีซ่าท่องเที่ยว2เดือนนะคะเดือนแรกก็กะเที่ยวเพลินๆก็เที่ยวไปเสร็จทีนี้ตัดสินใจทำงานแล้วก็เดือนที่2เราหางานนะก็โฟกัสไปโรงแรมอย่างเดียวเลยแล้วก็โฟกัสไปที่งานสปานะคะก็ สมัคร ผ่าน indeed.com LinkedIn แล้วก็ Cathro Global ช่องทางที่บอกอะค่ะก็ ไล่สมัครแล้วก็เดินสายสัมภาษณ์งานไม่มีนะคะแบบ walk in ไปที่โรงแรมต่างๆแล้วฉันขอสมัครงานเพราะว่าที่นี่เขาไม่ค่อยนิยมเป็น walk in เขาเป็นที่เราดูประกาศแล้วถ้าเกิดว่าเขามีประกาศเปิดรับเราก็ไปสมัครส่งอีเมลไปสมัครพอเขาสกรีนโปรไฟล์เราแล้วเขาสนใจเราก็เรียกเราไปสัมภาษณ์นะอันนี้ก็เป็น way ที่สีได้งานแล้วก็หางานต่างประเทศทีนี้มาตอบคำถามทุกคนว่าแล้วน้องอยู่ต่างประเทศน้องอยู่เมืองไทยเพื่อนๆอยู่เมืองไทยจะหางานต่างประเทศได้ไหมหางานได้นะคะ basic หลักๆที่ทุกคนต้องมีคือภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษเพราะว่าที่ดูไบเนี่ยภาษาหลักของเขาคือภาษาอังกฤษนะคะคือภาษาพื้นบ้านของเขาคือภาษาอาหรับิกซึ่งอย่างที่บอกว่าคนที่ทำงานส่วนใหญ่ไม่ใช่คนอาหรับิกคนที่ทำงานส่วนใหญ่เป็นคนจากต่างชาติต่างศาสนามารวมกันนะคะเพราะฉะนั้นการสื่อสารรวมของเขาก็คือใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะโดยที่เราไม่ต้องกลัวเลยว่าโอ๊ยพูดภาษา local ไม่เป็นพูดภาษาอาหรับิกไม่เป็นมาทำงานได้ไหมไม่เกี่ยวกันนะคะที่นี่เขาพูดภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้ถ้าเรามี basic ภาษาอังกฤษมี skill ความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์นิดหน่อยในการสมัครงานเราก็สามารถหางานได้ค่ะทีนี้ ถ้าสิจะแนะนำให้เพื่อนๆมาหางานแบบไหนถึงจะดีนะสิทำงานโรงแรมเนาะเราก็อยากให้ทุกคนมาสมัครเป็นพนักงานโรงแรมหรือว่าเป็นแอร์โฮสเตสหรืออะไรพวกเนี้ยที่มันเป็นบริษัทเพราะว่า หลายๆที่เนี่ยเขาไม่ได้ให้สวัสดิการในเรื่องอาหารหรือว่าที่พักนะมันค่อนข้างจะหายากที่ที่พักจะเป็นเหมือนบ้านเราเป็นอพาร์ตเมนต์ราคาถูกราคา 3,000 ไม่มีนะคะที่นี่อพาร์ตเมนต์ bed space bed space ก็คือเป็นห้องอพาร์ตเมนต์นะตึกหนึ่งแฟลตหนึ่งอาจจะมีอยู่3ห้องนอนอะไรเงี้ยแล้วก็3ห้องนอนเนี่ยก็จะหั่นไป2เตียง2เตียงคำว่า bed space ก็คือแบ่งคนละเตียงอะเกรดมันแบบไม่โอเคอะในระดับนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแบบอยากเป็นอพาร์ตเมนต์เดี่ยวอะมันก็จะแพงไปทีนี้ ถามว่า งบประมาณหมื่นกว่าๆเนี่ยเราจะได้แค่ bed space เท่านั้นสำหรับคนที่กำลังแบบเอ้ยฉันมาแล้วฉันมาอยู่แบบ หาที่พักอยู่แล้วก็ทำงานได้เดือนละ 3,000 แล้วจ่ายค่าที่พักไปประมาณสักพันกว่าบาทพันกว่าแฮมเนี่ยก็จบกันหมดกันพอดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานโรงแรมสมัครงานโรงแรมมันดีอย่างหนึ่งคือพวกที่พักไม่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าที่อยู่อาศัยไม่ต้องจ่ายค่าอาหารถ้าไม่อยากทำอาหารกินเองก็ไปกินอาหารโรงแรมได้มันก็จะประหยัดนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าสิอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าอยากทำงานต่างประเทศทำไงดีแนะนำให้หางานโรงแรมค่ะเป็นงานบริการแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายมีสวัสดิการครอบคลุมทุกสิ่งอย่างแล้วก็ ที่พักฟรีอาหารฟรี transportation ฟรีสวัสดิการดีนะคะก็อันนี้ก็เป็น just idea ว่าสำหรับใครที่กำลังมองหางานต่างประเทศมาทำงานได้ไหมดีไหมใช้ชีวิตยังไงนะคะไว้เจอกันที่ siries diary Healthy 40 นะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ